1,234,567,890. 143 trillion 981 billion 475 million 622,018. If you go to buy something at the store and the guy says that's going to cost 15.50, or let's say it's going to cost 13.99. So how long have you guys been partners? About 4 years. What are you talking about? We've been partners for almost 5 years. It hasn't been that long. Oh, yes, it has. 5 years this November. Wow, that's longer than any relationship I've ever had. It hasn't been easy, trust me.
สวัสดีค่ะ ชื่ออุ้ยนะคะ เป็นนักเรียนในคอร์สของอาจารย์มิงนะคะ ซึ่งวันนี้อยากจะมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวที่ได้เรียนกับอาจารย์มิงมาจนจบคอร์สแล้วตอนนี้อุ้ยจบคอร์สเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นบอกก่อนเลยว่าอุ้ยเนี่ยเป็นคนที่ ทิ้งภาษาอังกฤษมา 10 ปี ตั้งแต่เรียนจบ ย้ำว่า 10 ปีนะคะ ไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้พูดเลย ไม่ได้สื่อสารภาษาอังกฤษเลย จนเราแทบจะลืมไปแล้วว่าภาษาอังกฤษต้องพูดยังไง วันหนึ่งเนี่ยที่เราอยากพูดขึ้นมา เราไปมองหาคอร์สต่างๆ มากมาย แต่มันไม่มีคอร์สไหนที่สามารถตอบโจทย์เราได้ ด้วยความที่ทุกคอร์สที่เราเจอมาหรือคอร์สส่วนมากนะคะ ต้องท่องไวยากรณ์ ต้องจำเทคนิค ต้องท่อง 12 tense ซึ่งเราไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้น แล้ววันหนึ่งอุ้ยก็มีโอกาสมาเจอคอร์สของอาจารย์มิง ซึ่งยอมรับตามตรงว่าครั้งแรกที่ลงเรียนรู้สึกยาก เพราะมันเป็นเรื่องที่เราไม่เคยได้รู้เลย ตั้งแต่ที่เราเรียนมาประถมมัธยมมหาลัยจนเราเรียนจบมาแล้ว เราไม่เคยรู้เลยว่ามันต้องทำแบบนี้อ่ะ แต่อาจารย์มิ้งบอก แล้วเราทำตามแล้วเราก็เฮ้ย เฮ้ยมันดี เฮ้ยมันเจ๋ง คือมันเปลี่ยนความคิดที่ภาษาอังกฤษยากไปเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ยากนะ แต่ที่ผ่านมาแค่เราไม่รู้ แค่เราไม่รู้จริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ที่อุ้ยเรียนจบแล้วมองย้อนกลับไปอุ้ยเป็นหนึ่งในนักเรียนที่กล้าการันตีได้เลยว่า ถ้าคุณกำลังมองหาคอร์สภาษาอังกฤษดีๆ สักหนึ่งคอร์สที่สามารถทำให้คุณพูดได้นะคะสำหรับที่จะทำให้คุณพูดภาษาอังกฤษได้ คอร์สนี้ต้องเรียนค่ะ ต้องเรียนจริงๆ แล้วคุณจะรู้ว่าใน1เดือนที่คุณลงเรียนคอร์สเนี้ยทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณอาจารย์หมิงนะคะ ที่เปิดคอร์สดีๆคอร์สนี้มา ซึ่งทำให้คนที่ทิ้งภาษาอังกฤษอย่างอุ้ยอ่ะ10 ปีอ่ะได้มีโอกาสกลับมาเรียนภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งแล้วฟังได้พูดได้ นะคะ จากคนที่ทิ้งเลยนะ ไม่ได้เลยนะศูนย์เลย วันนี้อุ้ยทำได้ ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนจะทำได้นะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ